กว่า สองหมื่นสามพัน ปีก่อน ช่วงปลายยุคน้ำแข็งสุดท้าย เมื่อระดับน้ำทะเลเพิ่มสูงขึ้นกว่า สิบ เมตร แนวปะการังหลายแห่งในมหาสมุทรของโลกล้มตาย ด้วยการตรวจสอบพวกมันในวันนี้ นักวิทยาศาสตร์กำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ตลอดประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยา เราจะร่วมเดินทางไปกับนักวิทยาศาสตร์ในการเดินทางเพื่อค้นหา สู่ South Pacific บนเรือ ดี พี Hunter
อืม ฮ้อน ฮ้อนอีหลีครับ ก๋วยจั๊บ
เรือสำรวจ ดี พี Hunter จอดอยู่นอกชายฝั่งทางใต้ของตาฮิติ
อืม
ภารกิจของมันคือขุดเจาะหาตัวอย่างของฟอสซิลปะการังที่ตายไปตอนปลายยุคน้ำแข็งสุดท้าย
อืม
ท่อนขุดเจาะสูง สามสิบห้า เมตร ตั้งอยู่บนดาดฟ้าหลังที่ออกแบบพิเศษเพื่อภารกิจนี้ แอ่งที่ท้ายเรือเรียกว่ามูนพูลช่วยให้เข้าถึงโลกใต้น้ำ
ฮ้อน
สำหรับนักวิทยาศาสตร์ นี่คือการเดินทางผ่านเวลา ยิ่งพวกเขาขุดลึกลงไป ก็จะยิ่งมองเห็นไกลลงไปในอดีตมากขึ้น สถาบันสมุทรศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเบรเมนในเยอรมนี การเตรียมตัวสำหรับภารกิจระดับน้ำทะเลที่ตาฮิติดำเนินมานานหลายเดือนแล้ว การเดินทางนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของโครงการขุดเจาะมหาสมุทรแบบรวมกลุ่ม ซึ่งเป็นโครงการวิจัยระดับสากลล่าสุดจากทั้งหมด นอกเหนือจากเยอรมนี มีอีก แปด ประเทศที่มีส่วนร่วม ทั้งหมดจะส่งของมารวมกันที่นี่ในเบรเมน อุปกรณ์ทางวิทยาศาสตร์จะถูกบรรจุไว้ในกล่องและนำส่งสู่ตาฮิติทางทะเล ดรโฮเกอร์คูมานและเพื่อนร่วมงาน รับผิดชอบในการดูแลไม่ให้เหลือทิ้งอะไรไว้ข้างหลัง
เรานำทุกอย่างที่ห้องทดลองมาตรฐานในมหาวิทยาลัยต้องมี ตั้งแต่ดินสอจนถึงของเหลวทำความสะอาด จนถึงอุปกรณ์วิเคราะห์ที่ซับซ้อน ทุกอย่างที่เราคาดหวังในห้องทดลอง เราต้องการที่นี่ด้วยนะครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศดึกดำบรรพ์ ดรโทมัส เฟลิส กำลังตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงในสภาพอากาศ
มีคลังข้อมูลด้านสภาพอากาศที่แสดงให้เห็นว่าเขตร้อนได้เย็นลง และมีอื่นๆที่แสดงให้เห็นว่าอุณหภูมิในเขตร้อนยังคงที่ และไม่ได้รับผลกระทบจากภาวะโลกที่เย็นลงมากนัก เป้าหมายหนึ่งของการทำภารกิจสู่ตาฮิตินี้ก็คือ การศึกษาเรื่องนี้ และเพื่อตรวจสอบเป็นครั้งแรกว่าอุณหภูมิในเขตร้อนพัฒนาไปยังไงตลอด สองหมื่น ปีที่ผ่านมา
ภารกิจสู่ทะเลใต้อาจจะฟังดูไม่ยาก แต่ภารกิจก่อนหน้านี้กลับโชคไม่ดีนัก พวกเขาไม่มีทางขุดได้ลึกพอ ต้องใช้ความพยายามและเงินทุนอย่างสูง เพื่อให้ไปถึงปะการังฟอสซิล นักวิทยาศาสตร์จะนำตู้คอนเทนเนอร์ที่บรรจุแน่นหลายตู้ไปด้วย โฮเกอร์คูมานยังคงวุ่นวายกับการจัดของ ในบรรดาสิ่งที่เขาไม่ควรลืมก็คือ กระบอกพลาสติกที่จะใช้เพื่อนำตัวอย่างปะการังขึ้นมาจากห้วงลึก แต่ยังมีคนอื่นที่ตั้งความหวังไว้มากกับปะการัง มิคาเอล ชูสเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศ และหนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ที่ตรวจสอบว่าสภาพอากาศโดยเฉพาะทางทะเลนั้นจะเป็นอย่างไรในอนาคต ชูสและเพื่อนร่วมงานใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ เพื่อจำลองสิ่งที่เกิดขึ้นครั้งก่อนในตอนที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในสภาพอากาศของโลก เขาพยายามทำความเข้าใจว่าระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นสูงอย่างไร และเมื่อใดหลังปลายยุคน้ำแข็งสุดท้าย พวกเขารู้แล้วว่าทำไมมวลน้ำแข็งขนาดมหึมา คงจะละลายและเพิ่มน้ำอีกมหาศาล ให้กับมหาสมุทรภายในระยะเวลาไม่กี่ร้อยปี ปริศนายิ่งใหญ่ที่สุดที่นักวิทยาศาสตร์ต้องเผชิญก็คือ น้ำแข็งทั้งหมดมาจากไหน ทฤษฎีหนึ่งบอกว่ามันคือแผ่นน้ำแข็งขนาดใหญ่ซีกโลกเหนือ คนอื่นๆคิดว่ามันมาจากขั้วโลกใต้ เบาะแสหนึ่งอาจจะเป็นกระแสน้ำวนขนาดมหึมาที่ไหลไปรอบโลก ปั๊มความร้อนนี้ทำให้ซีกโลกเหนือได้รับน้ำอุ่นจากทะเลเขตร้อน ในขณะนี้นักวิทยาศาสตร์สันนิษฐานว่ามวลน้ำแข็งขนาดมหึมาในซีกโลกเหนือได้ละลาย น้ำจืดนี้จะไหลลงทะเลผ่านอ่าวเม็กซิโก รบกวนระบบกระแสน้ำที่อ่อนไหว กระแสน้ำอุ่นกัลฟ์สตรีมที่ไม่ไหลลื่น ซึ่งทำให้ตอนซีกโลกเหนือกลับหนาวเย็นลงอีกครั้ง นี่คือสิ่งที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์กังวล เพราะการวัดของพวกเขาบอกในสิ่งที่ตรงกันข้าม อากาศไม่ได้หนาวขึ้น แต่มันร้อนขึ้นต่างหาก ผู้เชี่ยวชาญด้านสภาพอากาศ ศาสตราจารย์มิคาเอล ชูสกำลังคิดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า สองหมื่น ปีก่อน
นี่คือสถานการณ์จำลองสำคัญครับ นี่คือบิ๊กแบงสุดท้ายจริงๆ เป็นการเปลี่ยนแปลงจากยุคน้ำแข็งสุดท้ายจนถึงปัจจุบันที่เป็นช่วงอากาศอบอุ่นนะครับ ตอนที่ระดับน้ำทะเลเพิ่มสูง ยี่สิบ เมตร ภายในช่วงไม่กี่ร้อยปี มันเป็นสัญญาณที่รุนแรงที่เราได้เห็นจากทั่วโลก เป็นสัญญาณทดสอบที่ถือว่าวิเศษมากสำหรับแบบจำลองสภาพอากาศที่เกิดขึ้น และที่เราสามารถทดสอบได้
แอลลี่ ดื่มดีมอลต์
ที่เกิดขึ้น และที่เราสามารถทดสอบได้
ตาฮิติคือกุญแจของปริศนา ด้วยความห่างไกลจากมวลน้ำแข็งของซีกโลกเหนือ คณะสำรวจต้องการบันทึกระดับน้ำทะเลในขณะนั้นอย่างแม่นยำที่สุด ซากปะการังอยู่ห่างจากแนวปะการังในปัจจุบันไม่กี่ร้อยเมตร ดังนั้นเรือจึงต้องลอยลำอยู่ใกล้กับชายฝั่ง ซึ่งทำให้ภารกิจทั้งหมดยิ่งยากขึ้นไปอีก ทีมงาน ห้าสิบแปด คนประกอบด้วยลูกเรือ ยี่สิบแปด คน และนักวิทยาศาสตร์ สามสิบ คนจากสี่ทวีป ต่างเข้าร่วมในภารกิจค้นปะการังน้ำตื้นครั้งนี้ ก่อนจะเริ่มขุด เรือต้องหาตำแหน่งให้ได้ซะก่อน ด้วยระบบนำร่องดาวเทียม ดี พี Hunter นำไปยังจุดที่เหมาะสม ระบบ Dynamic Positioning ประกอบด้วยหน่วยรับสัญญาณ จี พี เอส หลายหน่วยที่หลังคา